สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมเนนะครับผมในวันนี้จะมาสอนแต่งปืน Fennec ในโหมด Multiplayer ซีซั่นที่ 13 ว่าควรจะแต่งยังไงบ้างนะครับ ก็ปืน Fennec เนี่ยในซีซั่นที่ 13 ใช่ไหมครับ มันโดน nerf ไปนะครับ ก็กลายว่าไม่ค่อยมีใครเล่น ส่วนใหญ่จะไปเล่น RQXR กันเป็นส่วนใหญ่นะครับเผอิญมีน้องคนหนึ่งเขา request มาว่าพี่ช่วยสอนแต่งปืน Fennec ในซีซั่นที่ 13 หน่อยได้ไหมได้ค่ะ ผมก็จะสอนแต่งเลยเพราะว่าจริงๆแล้วปืน Fennec ถามว่าเล่นได้อยู่ไหม มันเล่นได้อยู่นะฮะเพราะว่ามีอัตราลั่นกระสุนสูงถึง 111 เลยนะฮะเรียกได้ว่า เป็นอัตราลั่นกระสุนที่โคตรสูงเลยก็ว่าได้นะครับผมเนี่ยนะครับ เนี่ยนะ เป็นอัตราลั่นกระสุนที่สูงมากๆฮะคือมันก็ยังสามารถเอาไปยิงในระยะประชิดได้อยู่นะครับโอเค เรามาดูในส่วนของการแต่งปืนกันเลยดีกว่านะครับ ก็วิธีการแต่งปืน Fennec นะฮะขั้นแรกนะครับผมไปที่ magazine ก่อนเลย อันนี้ต้องบอกว่าผมมีให้เลือกแล้วกันครับระหว่าง Fast Reload กับ Extended Mag A คือโดยส่วนตัวผมแนะนำเป็น Fast Reload เพราะว่าFast Reload เพราะว่ามันจะค่อนข้างสามารถ คือมันกำจัดศัตรูไวอยู่แล้วฮะในการยิง 1 คนต่อ1แม็กเพราะงั้นเนี่ยการ reload กระสุนไวฮะมันจะค่อนข้างสำคัญมากๆเลย มันจะทำให้เราสามารถ reload กระสุนแล้วก็เปลี่ยนแม็กไปยิงคนต่อไปได้ในทันท่วงทีนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติคุณเลือกเพิ่ม10เพิ่มความจุแม็กไว้10 นัดใช่ไหม มันก็จะทำให้มีจังหวะยิงศัตรูตัวที่ 2 ได้มากขึ้นนะครับ แต่ว่า ด้วยลักษณะปืนของ Fennec แล้วเนี่ย ยังไงผมก็แนะนำ Fast Reload มากกว่านะครับผม เพราะว่าผมรู้สึกมันเป็นปืนที่เน้นกำจัดศัตรูแบบในระยะประชิดอยู่แล้วนะครับ จริงๆกระสุนเริ่มต้นมันก็เพียงพอสำหรับการกำจัด 2 คนแล้วนะครับ เพียงแค่ว่ามันห้ามพลาดเลยเท่านั้นเองนะครับผม โอเคก็อย่างแรกนะ magazine ผมแนะนำเป็น Fast Reload นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าจาก magazine เราเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนะครับผม ด้วยความที่ Fennec เนี่ยเป็นปืนที่โคตรจะเด้งโคตรจะสุดๆของความควบคุมยากนะครับ เพราะงั้นผมแนะนำเป็น Operator Force Grip นะครับ เพื่อที่จะลดแรงดีดในแนวตั้งนะครับ ข้อเสียคือระยะเวลาเล็งยิงจะช้าลงก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าตัวปืนมันก็ค่อนข้างจะมีความไวในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าสมมุติใครไม่ติด Operator Force Grip ใช่ไหมครับ ผมแนะนำไปติด Strike Force Grip ครับผมสองอันนี้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะ หรืออีกอันนึงอ่ะ ผมแถมให้เป็น Ranger Force Grip อันนี้คือต้องลองใช้กันเลยครับว่า3อันเนี้ย ชอบแบบไหนกันแน่ แต่โดย base พื้นฐานผมแนะนำ Operator Force Grip ก่อนนะครับ ผมลองไปใช้ดูก่อนนะ โอเคนะถ้าจาก Operator Force Grip นะครับไปในส่วนของพันท้ายปืน พันท้ายปืนผมแนะนำเป็น RTC Steady Stock นะครับ ถามว่าทำไมถึงเป็น RTC Steady Stock นะครับ ด้วยความที่ อันอื่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยบวก ค่าควบคุมหรือแม่นยำเท่าไหร่นะครับแต่ว่า พันท้าย RTC เนี่ยเป็นอันเดียวที่บวกความแม่นยำแล้วก็การควบคุมปืนง่ายขึ้นซึ่งมันจะเป็นข้อดีในการถือ Fennec มากๆเลยนะครับผมก็ผมแนะนำเป็น RTC Steady Stock นะครับข้อเสียคือความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งจะช้าลงนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราจะปลื้อศัตรูแป๊บเดียวตายแน่นอนเพราะงั้นก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราจะซูมยิงนานนะครับเพราะงั้น ก็แนะนำเป็น RTC Steady Stock ไปนะครับผมโอเค มันจะเพิ่มควบคุมแรงดีดแนวนอนปืนมันจะส่ายน้อยลงนะครับแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็จะเล็งยิงแล้วแม่นยำขึ้น ถัดจากพันท้ายปืนนะครับไปที่ปากกระบอกก่อนเลยผมแนะนำเป็น OWC Light Compensator นะครับจะทำให้เราสามารถควบคุมแรงดีดแนวตั้งกับแนวนอนได้ดีขึ้นนะครับผมข้อเสียคือระยะเวลาเล็งยิงจะช้าลงแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงจะน้อยลงไป ซึ่งในส่วนลำกล้องปืนเนี่ยเราไม่ใช่ปากกระบอกปืนนะเราสามารถติดอีกอันนึงได้อันนี้ก็ต้อง ลองใช้นะครับอันนี้คือ MIP Light Flash Guard มันจะทำให้ ซ่อนแสงปลายกระบอกปืนนะเวลาเรายิงเนี่ยมันจะไม่มีแสงเลยแล้วก็จะทำให้ตอนยิงนะฮะ ตอนซูมแม่นยำขึ้นแล้วก็ตอนไม่ซูมก็แม่นยำขึ้นข้อเสียคือลดระยะเวลาเล็งยิงแค่นั้นเองแต่ว่า OWC Light Compensator เนี่ยมันจะทำให้ควบคุมปืนได้ดีขึ้นนะครับคือปืนไม่ส่ายปืนไม่เด้งประมาณนั้นนะครับผม โอเคครับหลังจากที่ติดปากกระบอกปืนไปเรียบร้อยอย่างสุดท้ายฮะคือ grip หลัง grip หลังผมแนะนำเป็น Granulated Grip Tape นะครับผมจะทำให้ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพิ่มขึ้น แต่ข้อเสียคือความเร็วขึ้นที่ขณะเล็งจะช้าลงนะครับซึ่ง อันส่วนนี้นะครับคือต้องเลือก <laughs> แล้วว่าจะติด grip หลังนะครับหรือว่าจะติด เลเซอร์ซึ่งเลเซอร์นะครับ เดี๋ยวนะครับผม นี่ฮะผมแนะนำเป็นเลเซอร์ Tactical อันนี้นะครับผมจะทำให้ระยะเวลาเล็งยิงช้าลงแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะสูงขึ้นข้อเสียคือจะเห็นเลเซอร์นั่นเองแต่ว่าเห็นเลเซอร์ไม่เป็นไรครับเพราะว่ายังไงเราก็กำจัดศัตรูด้วยความว่องไวแน่นอนนะครับผม โอเคครับอันนี้ก็ต้องไปลองกันนะแต่เริ่มต้นผมแนะนำแบบนี้ก่อนนะครับคือให้ติด grip หลังลองไปดูก่อนนะก็อันนี้คือการแต่ง Fennec ในซีซั่นที่ 13 นะครับเราจะไม่ถือปืนคู่แล้วนะครับ เราจะไม่ใช้ Perk Akimbo เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะเราจะมาถือปืนเดี่ยวกันก็ต่อไปก็ดูในส่วนของ gameplay กันได้เลยนะครับโอเคไปเลย โอเคครับก็เจอห้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันเลยดีกว่าว่า Fennec ในซีซั่นที่ 13 แบบสไตล์การแต่งของผมเนี่ยเล่นประมาณยังไงนะครับโอเค เนี่ยครับชิงความได้เปรียบด้วยความรวดเร็วของปืนนะในระยะใกล้ยังไง Fennec ก็ยังได้เปรียบอยู่ครับ เนี่ยครับแต่ว่าในระยะไกลเนี่ยมันค่อนข้างจะเป๋มากๆเลยนะครับก็ต้องระวังในส่วนนี้นิดนึงคืออย่าพยายามยิงระยะไกลนะครับเข้าไปชิดให้ได้มากที่สุดนะ โอเคครับ อุ้ยตะกี้เห็นศัตรูไหมครับนี่ครับเห็นไหมว่าการ reload เร็วเนี่ยมันจะช่วยเราในหลายๆเรื่องมากเลยฮะ ซึ่งผมแนะนำมากๆเลยนะครับในการ reload เร็วนี่อุ้ยเอากระสุนหมดเลยเนี่ยฮะเมื่อเร็ว reload เร็วนะครับนี่แหละข้อเสียของการ reload เร็วให้ตายเถอะกระสุนหมดครับพี่กระสุนหมดครับ กระสุนหมดครับทำไงดีครับโอเคฮะโอเคเราเติมกระสุนเรียบร้อยแล้ว โอเคฮะตายจนได้นะอันนี้คือข้อเสียนะครับคือ ด้วยความที่ปืนมันเหมาะสมระยะประชิด เนี่ยครับด้วยความที่ปืนมันเหมาะสมกับระยะประชิดใช่ไหมครับมันจะทำให้ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะครับคือกระสุนหมดไวมาก ก็ต้องค่อยๆใช้ไปนะครับอย่าลืมในการเก็บกระสุนด้วยนะครับเดินเก็บกระสุนเดินเก็บกระสุนเลยนะไม่งั้นคือกระสุนเราไม่พอแน่นอนครับ เนี่ยครับเห็นไหมสามารถใช้ยิงศัตรูได้เลยนะ ง่ายมากฮะในการยิง อย่าลืมนะฮะถิ่นของเราคือระยะประชิดเท่านั้นต้องจำไว้ <laughs> จำไว้ขึ้นใจถิ่นเราคือระยะประชิด เนี่ยครับผม โอเคฮะนี่ครับเห็นไหมว่าจริงๆแล้ว magazine มันพอ โอ๊ยโทษทีฮะลมขึ้น <laughs> จริงๆ magazine มันพอต่อการ kill 2คนนะครับมันไม่ใช่แค่คนเดียวนะจริงๆแล้วมันเหมาะกับ2คนเลยแต่ว่ามันจะค่อนข้าง เหมือนเหมาะเจาะมากเลยนะครับสำหรับ2คนคือแป๊บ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 จริงๆโอเคครับไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะฮึบ โอเคครับเนี่ยครับคือเราปัดป่าใส่ศัตรูได้เลยนะครับซุ่มยิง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 ศัตรูตายเก็บกระสุนนะฮะ ข้อสำคัญคือเก็บกระสุนนะครับอย่าพลาดแบบผมตอนแรกนะโอ้โหผมเขินเลยผมบอกให้ <laughs> เขินเลยครับโอ้ศัตรูนะครับ โอเค ชึบชึบชึบ อู้ย อุ้ยขอบคุณน้องดิโตะฮะ <laughs> ลุยมันเลยน้องเอาน้องน้องตาย ไม่ต้องห่วงน้องพี่จะล้างแค้นให้เอง โอ้ชิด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 เนี่ยฮะอย่างผมบอกว่ามันจะค่อนข้างห่วยนิดนึงในการยิงระยะไกลนะครับเพราะว่าถิ่นของมันก็คือยังไงยังไงถิ่นของมันก็คือระยะใกล้อยู่ดีนะครับ โอเคนะเฮ้ย จู่ๆเกิดกันแบบนี้ได้อย่างไร <laughs> จู่ๆก็เกิดติดกันแบบนั้นเลยนะครับไม่เป็นไรนะโอเค ชึบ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  ชึบตาย อุ้ย โอ้ยน้องลิโตตายต่อหน้าต่อตา ตุยด้วย <laughs> ไม่เป็นไรนะ โอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังลุยกันต่อได้นะครับผม ชึบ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  โอ้ยลูกเก้า โดนoperator skill ปืนพกยิงไปนะครับ นี่ไงตั้งป้อมเหรอ เก็บไว้นานแล้วเพิ่งได้ใช้นะครับผม ชึบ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  อุ้ย ศัตรูเดิน โอ้ยโอ้โห QXR เอาแล้วเจอ QXR ให้ตายเถอะเจอ QXR จนได้ โอเคครับไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร โอเคครับผมเนี่ยฮะในระยะใกล้จำไว้นะในระยะใกล้ยังไงก็เป็นถิ่นของเราอยู่ดีฮะเพียงแค่ว่าในระยะกลางถึงไกลก็ไม่ใช่ถิ่นของเราฮะแต่ค่อนข้างอันตรายอยู่ดีนะครับผมต้องระวังกันด้วยนะ โอ้โห โดนป้อมปืนยิงฮะไม่เป็นไรนะ โอเคฮะโอเคลุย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  ชึบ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 โอ้ย ชึบ โอเคฮะศัตรูตาย โอเคฮะโอเคฮะศัตรูมาอีกคนหนึ่งพอดีนะเข้าหัวผมด้วยอะไรเนี่ยโอ้ my goodness ไม่เป็นไรนะครับ แหมแต่ตอนโอ้โหเพิ่งออกมาพอดีเลย แหมตอนนี้ศัตรูมาเต็มเลยนะฮะฮอก็เอามา แหมสุดปังจริงๆ ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงนะ โอเคฮะศัตรูตายแล้ว โอ้โห นะครับก็ มันค่อนข้างจะอันตรายอยู่นะครับผม ในระยะกลางถึงไกลเนี่ยฮะให้ดูเลยเห็นเลยว่าในระยะใกล้มันประโยชน์มันสูงมากฮะแต่ในระยะไกลเนี่ยก็โอ้โห ดูเขาเล่นกัน ยิงกันรัวๆเลยฮะปากันรัวมาก โอเคฮะ ศัตรูตาย ชึบ ชึบโอเคฮะ เนี่ยฮะลุยยิงได้เลยนะลุยยิงไปเลย ชึบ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  โอเคฮะจบแล้ว เนี่ยฮะคืออย่างที่เห็นคือในระยะใกล้ยังไงคือมันได้เปรียบแน่นอนครับผม ในระยะเนี้ยเราจะค่อนข้างเริ่มเสียเปรียบแล้วนะฮะคือด้วยความที่ปืนมันค่อนข้างจะส่ายแล้วก็ไม่เหมาะสมในการยิงไกลนะครับมันก็เลยประมาณอย่างนั้นนะครับผม โอเคฮะก็จาก gameplay ตะกี้ที่เห็นอย่างที่ผมบอกนะครับว่าปืนมันได้เปรียบในระยะใกล้มากๆแต่ถึงยังไงในระยะกลางถึงไกลมันก็เสียเปรียบอยู่ดีฮะเพราะอย่างนั้นเนี่ย มันก็ยังแพ้ QXR ที่เป็นปืน meta อยู่ดีเพราะว่าในระยะที่ไกลขึ้นมาหน่อยเนี่ย QXR จะได้เปรียบเรื่องค่าความแม่นยำแล้วก็การควบคุมปืนที่ง่ายขึ้นมาในทันทีนะครับผม ก็คลิปนี้คงจบลงไปแล้วนะครับสำหรับใครอยากดูปืนอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้ล่างนี้เลยนะครับผม ขอขอบคุณทุกคนเข้ามารับชมมากๆเลยนะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบุย